สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูพิธีทางศาสนาของประเทศอิตาลี แล้วก็ชนบทที่นี่นะคะ อันนี้คือบริเวณหน้าโบสถ์นะคะ เพราะตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่ข้างในโบสถ์ค่ะ เขาก็จะมีการก่อกองไฟนะคะ ข้างนอกด้วยนะคะ อันนี้คือพิธีข้างในโบสถ์ แล้วอันนี้เป็นบริเวณข้างนอกโบสถ์นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพิธีก่อกองไฟเพื่อบูชาอะไรของเขาแขกก็ไม่ทราบนะคะ แต่มีแบบนี้ทุกปีค่ะ นี่ก็คือกองฟืนนะคะ ที่เขาเอาผูกมัดกับเหล็กสูงๆไว้นะคะทุกคน และวันนี้ก็เป็นวันที่อากาศไม่ดีฝนตกเฉอะแฉะ แล้วก็มีหิมะลงมาปรอยๆด้วยนะคะ ตอนนี้ชาวบ้านกำลังทำการราดน้ำมันกับกองฟืนนะคะ แล้วก็จุดไฟเผาค่ะทุกคน ให้ทุกคนสังเกตให้ดีๆนะคะ ฟืนมันเปียกนะคะ ทุกคนเขาก็ต้องราดน้ำมันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะได้ก่อไฟติดได้รวดเร็ว ก็จะมีชาวบ้านช่วยกันทำนะคะ นี่เป็นความเชื่อทางศาสนา แล้วก็คนพื้นที่ที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจุดกองไฟแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตผู้ชายที่ถือแกลลอนน้ำมันนะคะ เอาน้ำมันราดกองฟืนนะคะ ราดราดราดแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จุดไฟเผาให้สังเกตให้ดีๆนะคะ โชคดีที่เขาเดินออกไปอีกทางค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะทุกคน ตอนนี้เขาเอาน้ำมันเทราดกับกองฟืน แล้วก็น้ำมันมันก็กระจายไปกับพื้น ทุกคนสังเกตให้ดีๆ เป็นความโชคดีของเขานะคะ ที่เดินออกไปอีกทางทุกคนเห็นไหมคะ เพราะว่าน้ำมันที่เขาเทราดกับกองฟืนเยอะๆ มันกระจายไปกับพื้นค่ะ อันนี้แขกยืนถ่ายอยู่บนเทอเรสข้างบนไฟพุบมาแขกตกกระจายหมดเลยค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again. You, you make me hope again.
Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my